อร่อยไหมคะ กินนมอร่อยไหมคะ ป้อนนมให้ หยอดตาอ๋ออร่อยเหรอคะ ล้างเช็ดตาหยอดตาป้ายตาให้ อร่อยใช่ไหมคะเอาอีกใช่ไหมไหนแม่ป้อนให้แม่ป้อนให้นะคะ อร่อยเหรอคะ ฮะนี่นม ตอนป้อนไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> เลยไม่ถนัดถ่ายนะคะก็เลยต้องถ่ายกินแล้วป้อนแล้วค่อยถ่าย <laughs> อร่อยไหมคะ ไอคิตตี้อะคะ คิตตี้อร่อยเหรอคะลูก อร่อยเหรอ โอ้ยหลงเด็กน้อยซะแล้วนี่เลียปากใหญ่เลยนะคะนี่ ก็เหลือเจ้าโอโม่นะคะ โอโม่ยังไม่ได้กินป้อนคิตตี้อยู่ โอ้ยใครติดกิ๊บให้นี่สวยจังเลยเนี่ยฮะ ติดกิ๊บเนี่ยใครซื้อกิ๊บให้เนี่ยฮะ โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยเอาอีกไหมคะกินนมอีกไหม เดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวแม่ป้อนโอ้ยพี่วิเศษนอนอยู่นั่น ฮะเอาไหม เอาไหมคะ เอาเหรอคะ เอานมเหรอคะ เอานมโอ้กำลังอร่อยเลยเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน เขากินสลิงเขาจะกินได้ง่ายกว่าไอ้นี่นะคะได้ง่ายกว่า กินขวดนมขวดนมนี่เขาไม่ถนัดดูดกัน มาป้อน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 ค่ะลูกตาก็ยังเป็นรอยเช็ดอยู่นะคะเพราะว่าเขาแมวขาวพอเช็ดพออะไรอย่างเงี้ยก็ป้ายตาอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีคราบออกเนี่ยเหลืองๆแบบนี้นะคะ จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวป้อนค่ะลูกเดี๋ยวป้อนค่ะ อร่อย อร่อยจังเลยแม่ โอ้ยใจละลายแล้วทุกคน แมวน้อยทำไมน่ารักขนาดนี้ จมูกหักหัก ดั้งหักหัก ลืมตาหน่อยสิ ลืมตาหน่อยสิ ตอนที่ยังไม่หยอดตาเนี่ยเขาลืมตาปกตินะคะตาเขาสีฟ้า แต่พอหยอดตาป้ายตาตอนพอป้ายเช็ดตาแล้วป้ายตาให้เนี่ยเขาก็จะหลับตาแบบนี้ <laughs> ไม่ค่อยจะลืมตาโอ้ย เด็กน้อยเด็กน้อยเนี่ยอร่อยเหรอลูก อร่อยป้อนนมกินเอากินเอา อร่อยมากเลย มาทำปากเลียปากนะคะลืมตาหน่อยเร็วลืมตาดูความน่ารักหน่อยเร็วเร็ว เร็ว น่ารักไหมเนี่ยฮะ โอ้ยลูกเอ้ย แมวน้อยทำไมน่ารักอย่างนี้ ทำไมลูกแมวน่ารักจังเลย จ้า พ่อพ่อแม่ใจละลายหมดแล้วลูก ไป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  ไปไป อึ๊บ เดี๋ยวเอาโอโม่มากิน เอาโอโม่มากิน ไหน ไหน เลียปากเหรอคะ เลียปากเหรอคะลูก หืม <laughs> แต่งตัวเหรอ หืม หืม กินเยอะแล้วใช่ไหม กินเยอะแล้ว โอ้ย <laughs> น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยเอาอีกไหมล่ะลูกกินอีกไหมอิ่มไหม อิ่มไหมคะ หนูอิ่มไหมคะลูก หืม อิ่มไหมคะ หืม โอ้โห เลียปากอร่อยมากเลยแต่เวลาเราอุ้มเนี่ยเขาจะหลับตานะคะแต่พอเวลาเราปล่อยลงเขาจะลืมตา เนี่ยแสดงว่ายังไม่อิ่มจะเอาอีกแน่ๆเลยเขาชอบกินมากๆเลยป้อนนม ถ้าให้เขาเลียกินเองเขาเลียไม่เป็นนะคะต้องป้อนใส่สลิงป้อน ป้อนนมนะลูกเนาะหนูต้องกินนม กินนมใช่ไหมคะ ต้องกินนม หนูน้อย โอโม่ไปไหนแล้วโอโม่มากินข้าวเอ้ยกินนมเร็ว หิวก็ได้กินนะคะไม่ต้อง อดอดอยากๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ หิวก็ได้กิน มี บางท่านนะคะคอมเมนต์บอกมาว่าอยากให้แม่เกียงเนี่ยเอาแม่เข้ามาอยู่นี่ขอให้แม่เข้ามาอยู่นี่ชั่วคราวนะคะ ให้มาอยู่กับลูกเขาชั่วคราวนะคะแบบนั้นทำไม่ได้นะคะแบบนั้นคือนี่คือทำร้ายน้ำใจทั้งแม่เกียงแล้วก็ทำร้ายน้ำใจแม่ลูกเขาเลยนะคะ ในเมื่อถ้าแม่เขามาอยู่ที่เนี่ยลูกเขาแม่ลูกเขาเนี่ยอยู่สุขสบายกันแล้วแม่เขาก็อยู่สุขสบายแล้วแล้วจะให้แม่เกียงอ่ะปล่อยมือออกไปอ่ะเอาน้องออกไปอยู่ที่เดิมสภาพเดิมอ่ะแม่เกียงโอ้โหแบบจะเสียใจสุดๆเลยนะคะ จะเสียใจมากเลยแล้วก็ลูกแม่ลูกเขาเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมีความสุขแล้วอ่ะ แล้วก็จะให้แยกเขาจากกันอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยนะคะ สู้เราไม่เอามาแต่ตอนนี้ยังดีกว่านะคะถ้าเราเอามาขอเขามาบอกว่าให้เขาอยู่ชั่วคราวแป๊บเดี๋ยวก็เอากลับออกไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะที่เวลาเราเอาลูกแม่แมวลูกแมวมาสมมตินะแล้วเขากำลังอยู่กันมีความสุขแม่ลูกอะ่ะแล้วทีเนี้ยพอถึงเวลาเจ้าของเขาบอกว่าเอาคืนมาได้แล้วประมาณอย่างเงี้ยแล้วทุกคนทำใจได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เนาะจะไม่ได้เลยแล้วลูกเขาก็จะคิดถึงแม่เขามากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะเขาได้อยู่คุกคีกันมากขึ้นนะคะสู้ไม่เอาไปดีกว่าเนาะ นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้ความคิดเห็นที่เสนอเรื่องราวต่างๆนะคะเพื่อหาทางออกให้กับแม่ลูกนะคะเขาไม่ให้แม่เขาเนาะยังไงเขาก็ไม่ให้นะคะ โอโม่ โอโม่เป็นไงหม่ำนม อร่อยไหมครับลูกโอ้อร่อยมากเลย อร่อยจริงๆเลยติดกิฟต์คิตตี้ด้วยนี่โอโม่อ่ะ ผู้ชายก็ติดได้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับลูก <laughs> ผู้ชายก็ติดได้น่ารักจริงๆเลยโอโม่ ไม่ได้หนีบแรงนะคะแค่แตะแตะแบบเบาๆขนติดขนนิดนึงนะคะแต่เบาๆหนูนิ่งเฉยเลยโอโม่อะ โอโม่หนูเป็นผู้ชายนะลูก ฮะผู้ชายก็ใส่กิฟได้เนอะ โอ้ยพ่อให้แม่เห็นก็ใจละลายกันหมดแล้วลูกเอ้ย ใจละลายกันหมดแล้วเนี่ยเห็นลูกอ่ะ ลูกน่ารักมากเลยดู เลียปากนะคะกินนมเขาชอบกินมากเลยป้อนนมอ่ะกินเก่งมาก มันเก่งนะลูกอยู่ตรงนี้แหละนะอยู่กับแม่นะลูก ปลอดภัยแล้วนะครับได้กินอิ่มแล้วนะลูก หิวเมื่อไหร่ก็ไปเดินกินหิวเมื่อไหร่ก็ได้กินใช่ไหมครับลูก ใช่ไหมครับไม่ต้องอดๆแล้วนะลูกนะ ทีนี้หนูได้กินอิ่มแล้วลูกอยู่สุขสบายแล้วนะ ไถ่ชีวิตหนูมาแล้ว <laughs> ซื้อชีวิตหนูมาแล้ว มาอยู่ที่นี่อยู่กับแม่แล้วนะ อยู่กับแม่อยู่กับพี่พิเศษนี่พี่พิเศษนอนอยู่ พี่พิเศษนอนอยู่ครับ โอ้โหโอโม่น่ารักมากเลยลูก โอโม่ก็น่ารัก คิตตี้ก็น่ารัก น่ารักมากเลยลูกใครวะ ลูกใครวะ ลูกพ่อพ่อแม่ FC ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ นิ่งมากเลยนะคะโอโม่ โอโม่จะนิ่งกว่าคิตตี้นะคะคิตตี้จะดิ้นโอโม่ไม่ค่อยดิ้น นิ่งมากเลย โอ้ป่ะป่ะป่ะมาป้อนอีกป้อนอีกนะ ป้อนนมอีกนะลูกนะ